Provided นะคะ suppose นะคะ supposing as long as พวกนี้ใช้แทนคำว่า if ได้หมดเลย ใช้ในการแสดงเงื่อนไขนะคะฉะนั้นข้อ 1 ตอบ provided นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ The athlete thought he was invulnerable. Invulnerable แปลว่าแข็งแรงค่ะ นักกีฬาคิดว่าเขาแข็งแรง He was willing to challenge the limit of his strength without fear of injury นะคะ เพราะว่านักกีฬาเขาคิดว่าเขาแข็งแรง เขาก็เลยเต็มใจที่จะท้าทาย ข้อจำกัดทางด้านความแข็งแกร่ง โดยที่ไม่กลัวเลย เราใช้คำไหนดีคะ A if ถ้า B since เพราะว่า C for this reason ด้วยเหตุผลนี้ หรือ D dog whether หรือไม่ ข้อนี้ใช้อะไรคะ since ค่ะ ว่าเพราะนักกีฬาเขาคิดว่าเขาแข็งแรง เขาก็เลยชอบท้ากฎความแข็งแรงของธรรมชาตินะคะ เลยตอบ since นะคะ ต่อไป number three แล้ว ข้อที่ 3 Restaurant and two bars, there are two swimming pools and sauna. มีร้านอาหารค่ะ แล้วก็มีบาร์สองที่นะคะ ยังมี two swimming pools นะคะ ก็คือสระว่ายน้ำสองที่ แล้วก็มีซาวน่าด้วย เราจะใช้คำอะไรเชื่อม A owing to แปลว่าเนื่องจาก so as to เพื่อที่จะ in addition to ยิ่งไปกว่านั้น according to ตามที่ข้อนี้ตอบอะไรคะ In addition to นอกจาก restaurant กับ sauna เอ้ยกับ two bars แล้ว ยังมี swimming pool กับ sauna ด้วย ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ I was losing consciousness นะคะฉันนะคะหมดสติไป ข้อนี้ยาก It was one of many times I will return from a brink of death. มันเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ครั้งที่ฉันฟื้นออกมาจากห้วงแห่งความตาย A brink of death แปลว่าห้วงแห่งความตาย ใช้ข้อใดดี ข้อ A after I enter a coma หลังจากที่เข้าสู่อาการโคม่า B when I decide to give up and die เมื่อฉันตัดสินใจยกเลิกและตาย ข้อนี้ผิดละ เพราะว่าในที่สุดเนี่ย ประโยคนี้ตอนหลังเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งครั้งที่ฉันเนี่ยกลับมาจากห้วงแห่งความตายแสดงว่าไม่มีการตายเกิดขึ้น ข้อ C when my will to live exerts itself เมื่อความตั้งใจของฉันที่จะมีชีวิตต่อไป ข้อนี้แหละ D dog also I lost control of my bowel ฉันสูญเสียการควบคุมตามลำไส้ของฉัน เข้าส้วมค่ะไม่ได้เลย ข้อนี้ตอบอะไรคะ C cat ค่ะ ว่า I was losing consciousness นะคะ when my will to live assert itself แล้วค่อยพูดว่า it was once of many times I would return from the brink of death แปลออกมาก็คือ ฉันหมดสติไปนะคะและฉันก็อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป มันเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ครั้ง ที่ฉันฟื้นขึ้นมาจากห้วงแห่งความตาย เรียบร้อยค่ะสำหรับน้อง ๆ คนไหนที่สงสัยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ พี่ฮ้วงใจดีนะคะ มี answer อยู่ให้ข้างหลังนะคะน้องๆสามารถที่จะดู answer key answer ดูนะคะ แล้วถ้ามีคำถามอะไรนะคะ โทรมาได้ในช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะน้องๆ คนไหนที่สงสัยนะคะ SMS มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โชว์ข้างล่างนี้นะคะ หรือพิมพ์ไม่ถนัดเป็นคนพิมพ์ไม่สะดวกเลยนะคะ phone in มาเลยค่ะ มาคุยกันเลย ตัวจริงเสียงจริงพี่ฮ้วงอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มาดูกันซิว่า วันนี้เนี่ย น้องๆนะคะส่งคำถามมาว่าอะไรบ้างคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้โอเค linking verb คืออะไรนะคะ linking verb คืออะไรดูในหน้าจอที่เพื่อนถามเลยนะคะ linking verb เนี่ยนะคะก็คือ verb ที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างประธานกับภาคแสดง verb to be คือ linking verb นะคะ แต่ไม่ได้มีแค่ verb to be อย่างเดียว มันยังมีกริยาที่แสดงความรู้สึก feel smell sound taste the food tastes good ดูบนกระดานค่ะ นะคะ ดูนะคะ วันนี้พี่ฮ้วงต้องแบบว่าลบแบบจิกกระดานค่ะน้องคะเกากระดาน เพราะว่าเดี๋ยวกระดานกริ้วนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เรา เขียนบนตัวเขาอ่ะดูนะคะ น้องๆดูนะคะ The food tastes good, tastes yummy อาหารรสชาติอร่อยนะคะ taste ตัวนี้เป็น linking verb เชื่อมระหว่างประธานกับภาคแสดงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่า linking verb นะคะ ต่อไปค่ะ request กับ require ต่างกันไหมต่างค่ะ request แปลว่าขอร้อง require แปลว่าต้องการ ต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่า bag กับ tote ต่างกันไหมโอ้โห น้องคำนี้ แสดงว่า นะคะเป็นคนที่ใส่ใจภาษาอังกฤษมาก bag ก็คือกระเป๋าใหญ่ๆ tote เป็นภาษาพูดของคนอังกฤษนะคะ tote คือถุงย่ามอะค่ะ ถุงแฮร์รอดที่เด็กมหาลัยชอบใช้ เคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นอ่ะเขาเรียกว่า tote แต่อย่าอ่านโทตี้ก็แล้วกัน อ่าน tote นะคะ bag ก็คือกระเป๋าผู้หญิงใหญ่ๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะคำถามต่อมา stocking ต่างจากคำว่า stock อย่างไรนะคะ อันนี้นะคะขอบคุณน้องๆมากนะคะ ที่ส่งคำถามนี้มาดีมากเลยค่ะคำว่า stocking เนี่ยนะคะก็หมายถึง legging ถุงน่องนะคะถุงน่องนั่นเขาเรียกว่า stocking นะคะ ส่วน stock เนี่ยนะคะเป็น verb แปลว่าเก็บนะคะ stock เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็นามแปลว่าเก็บนะคะ อย่างเช่นสินค้าที่อยู่ใน stock นะคะ แต่จะไม่บอกว่าสินค้าอยู่ใน stocking สินค้าอยู่ใน stocking แสดงว่าอะไรคะ แอบใส่ของไว้ในถุงน่องของตัวเองนะคะ เคลียร์ไหมลูกคำว่า stocking กับ stock นะคะ ถ้าไม่เคลียร์ไงส่งมาถามต่อได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ amaze ต่างกับ amuse หรือไม่ครับ ต่างแน่นอนค่ะ ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ amaze แปลว่าประหลาดใจนะคะ amaze แปลว่าทึ่ง ส่วนคำว่า amuse เนี่ยนะคะแปลว่าสนุกสนาน ดูหลักการง่ายๆ ดูนะคะคำว่า amuse รากศัพท์มาจากคำว่า muse muse แปลว่าเทพธิดา นางฟ้า เทพธิดาเนี่ยนะคะ มีชื่อเทพมิวส์จริงๆ ในตำนานกรีกนะคะ เทพมิวส์เนี่ยเป็นเทพที่คุ้มครองเกี่ยวกับความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษสังเกต ถ้ามีคำว่า muse เนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่สนุกสนานเฮฮาตลอด ไม่ว่าจะเป็น music นะคะ music น้องเคยเห็นคำว่า amusement park ไหมคะ มันมีคำนี้นะลูกนะ amusement park แปลว่าอะไรคะสวนสนุก ในสวนสนุกก็จะมีอะไรคะ จะมี merry go round merry go round แปลว่าอะไรคะ ม้าหมุนนั่นเองนะคะ ม้าหมุนนะคะ merry go round นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบของน้องคนนี้นะคะ ที่ถามว่า amiss ต่างกับ amuse ยังไง อันนี้ขอ if clause แบบแจมๆนะคะ if clause แบบแจมๆเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ให้บนกระดานไปแล้วนะคะ แต่ต่อไปนี้เราตกลงกันไว้นิดนึง เราจะไม่เรียกเรื่องนี้ว่า if clause เราจะเรียกเรื่องนี้ว่าอะไรคะ conditionals นั่นเองนะคะ conditionals คือการแสดงเงื่อนไข ถ้าสมมติว่าขอ if clause ก็จะได้แค่ if clause ไปนะคะ ต่อไปค่ะคำถามเราเริ่มยากขึ้นทุกทีแล้ว subjunctive คืออะไรนะคะ ต้องเคลียร์กันนะ subjunctive เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงเป็นการสมมุติ ขออนุญาตลบกระดานนิดหนึ่งนะคะ subjunctive เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นเหตุการณ์สมมติ ซึ่งถ้าเป็นการสมมติในปัจจุบันกริยาใช้ช่อง 2 สมมติในอดีตใช้ had บวก verb ช่อง 3 โครงสร้างอันนี้นะคะ จะอยู่หลังตัวบอกได้แก่ it's time, it's a high time, it's about time, if only, as if นะคะ would rather, I would rather นะคะ that she came here เห็นไหมคะ หลายๆคนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะไปสับสนกับ I would rather นะคะ I would rather stay, I would rather stay ดูนะคะ I would rather stay อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ subjunctive would rather อันนี้ทำหน้าที่เป็น modal verb แต่เมื่อไหร่ตามหลัง would rather เป็นประโยคเอาละ subjunctive มาแล้วเป็นการสมมุตินะคะ ผ่านเรื่อง subjunctive ไปนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้วันนี้ขอชมเชยน้องถามยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ propositional meaning คืออะไร แสดงว่าไปอ่าน text มาที่โรงเรียนใช่ไหม propositional meaning เนี่ยนะคะ มันเป็นความรู้ระดับปริญญาโทค่ะลูกนะคะ ไม่ก็ต้องต่อเอกอะตอนนี้นะคะ แต่ว่า propositional meaning เนี่ยนะคะก็คือความหมายที่ออกมาจากการจับใจความของประโยคนะคะ การจับใจความของประโยคนะคะ มันมีตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ มันก็จะมี conceptual meaning conceptual meaning ก็คือความหมายเป็นคำๆ ต่อมาก็เป็น propositional meaning propositional และจากบริบททั้งหมด contextual meaning นะคะ เพราะฉะนั้น propositional ก็คือการอ่านจับใจความเท่านั้นเองค่ะนะคะไม่มีอะไรยากนะคะ ข้อคำถามต่อไปค่ะ วิธีอ่าน text แบบเฉียบขาด โอ้โห น้องค่ะ วิธีอ่าน text แบบเฉียบขาดอันดับแรกนะคะ จับ main idea ให้ได้นะคะ main idea ส่วนใหญ่อยู่ในประโยคแรกนะคะของ paragraph นะคะ paragraph ที่ดี main idea จะอยู่ใน 2-3 บรรทัดแรกนะคะ พยายามถามตัวเองว่า what who when where why ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะคะและทำไมนะคะให้พยายามอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะโดยการที่อ่านทีละประโยคอย่าอ่านทีละคำการอ่านทีละประโยคก็คืออ่านไปจนถึงเครื่องหมาย full stop ถ้าเห็นคอมมาอย่าเพิ่งหยุดเพราะนั่นคือการอ่านในใจใช่ไหมคะเราไม่ต้องออกเสียงมาเราไม่เหนื่อย อ่านต่อไปเพราะว่าส่วนที่อยู่หลังคอมมามันอาจจะทำหน้าที่ขยายสิ่งที่อยู่หน้าคอมมาและเราก็จะได้ใจความทั้งหมดให้ชัดเจนได้นะคะ ต่อไป Grammar อ่านเดือนเดียวทันไหมทันค่ะนะคะเพราะ Grammar ในภาษาอังกฤษมีแค่ 24 เรื่องเอง อ่านแล้วต้องทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่านยังไง ถ้าระหว่างที่อ่านน้องมีที่ปรึกษา มีพี่ช่วยสอนนะคะ พี่ฮ้วงมั่นใจว่า Grammar เดือนเดียวทันแน่นอน ทันอย่างดีด้วยนะ ต่อไปค่ะ Miss กับ Mr. ต่างกันไหม Miss กับ Mr. ต่างกัน แต่ Miss กับตัวนี้ไม่เหมือนกันดูนะคะ พี่ฮ้วงคาดว่าน้องคงต้องการถามคำนี้หรือเปล่า Miss นะคะแปลว่านางสาว Mr. คือนาย แต่ถ้าน้องไปเจอตัวนี้ ms จุด ms จุดตัวนี้ไม่ได้อ่านว่า Miss นะคะ อ่าน Ms Ms ออกเสียงเป็นตัว z Ms อันนี้แปลว่าคุณผู้หญิงนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการเขียนจดหมายที่เป็นทางการนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งสืบว่าเขาแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะคะ เราเรียกเขาให้สุภาพก็เรียก Ms นะคะ อย่างน้องก็เจอฮ้วงก็ Ms ฮ้วงนะคะ ไม่ต้องไปสืบว่าแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานนะคะ ต่อไป alright กับ alright มีความหมายอย่างไรคะโอเคคำว่า alright กับ alright สองคำนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะ alright ตัวหลังอะค่ะที่เขียนอย่างเงี้ยค่ะ alright อังกฤษบอกว่าผิดหลัก grammar ซึ่งอเมริกันยอมรับนะคะ เท่านั้นเองแต่สองอันนี้เหมือนกัน that's alright ก็คือ that's okay don't mention it นะคะ ก็คือมันโอเค that's alright it's alright ถ้าจะบอกว่า it's alright เนี่ยนะคะ มันมีความหมายว่าไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ชั่วร้ายอยู่ในช่วงกลางๆ อันนี้ก็คือ it's alright นะคะ มีคำถามต่อไปไหมเอ่ย โอเค มีค่ะ ความหมายของคำว่า first กับ at first เหมือนกันหรือเปล่าครับ ไม่เหมือนค่ะ ขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะคะ ถามได้ฉลาดมากคำว่า first เนี่ยแปลว่าอันดับแรก first จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า firstly firstly แปลว่าอันดับแรกนะคะ I like chocolate ฉันชอบกินช็อกโกแลต because firstly เพราะว่าอันดับแรกกรึกกรึกกรึกอะไร second กรึก third กรึก finally อะไร แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่า at first ส่วนใหญ่จะใช้ในประโยคขัดแย้ง At first I think she is good ตอนแรกฉันคิดว่าเขาเป็นคนดี but she doesn't แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ at first อันนี้จะใช้ในการแต่งประโยคที่ขัดแย้งกันในช่วง SMS ของเรานะคะ ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ ชอบคำถามนี้มาก ทำไมครูฝรั่งที่โรงเรียนไม่ให้ใช้ there is a student การใช้ there is there are เป็นการ poor writing นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าในห้องมีเด็กนักเรียนหนึ่งคนก็บอกว่า a student is in the room เลย ไม่ต้องใช้ว่า there is a student there is เนี่ยใช้ในภาษาพูดแต่ไม่ใช้ในภาษาเขียน รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆทางบ้านของเรามีสายเข้ามาแล้วนะคะ ชื่อน้องเฟิร์นนะคะ ปรบมือต้อนรับน้องเฟิร์นหน่อย สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นเรียนที่ไหนลูกตอนนี้
เรียนอยู่ศึกษานารีวิทยาค่ะ
อืมค่ะ น้องเฟิร์นวันนี้มีคำถามจะถามพี่ฮ้วงว่าอะไรคะ
ค่ะ อยากจะถามว่าคำว่า phobia ค่ะ
อืม
แปลว่าอะไรเหรอคะ
โอเคค่ะลูกนะคะ น้องเฟิร์นคะตอนนี้เตรียมตัว entrance อยู่หรือเปล่า
อะไรกำลังปีหน้าค่ะ
ตอนนี้เตรียมตัว entrance อยู่ปะคะ
ค่ะ
โอเค น้องเฟิร์นตั้งใจฟังพี่นะคะ แล้วก็น้องๆทางบ้านฟังทางนี้นะคะ น้องเฟิร์นเนี่ยถามคำถามคำว่า phobia
โฟเบีย
phobia เรามาดูนะคะคำว่า phobia phobia เนี่ยแปลว่ากลัวค่ะลูกนะคะ phobia แปลว่ากลัว แสดงว่าน้องเฟิร์นกำลังเตรียมตัวทำข้อสอบ O-NET A-NET อยู่ เพราะว่า phobia เคยออกข้อสอบ A-NET ไปแล้ว phobia แปลว่ากลัวค่ะลูก เป็นโรคเลยนะคะ ไม่ได้กลัวธรรมดา ไม่ได้แบบกลัวตุ๊กแกจิ้งจกคือเป็นเอามาก ถ้าเป็น acrophobia acrophobia phobia แปลว่ากลัว acro แปลว่าสูง acrophobia โรคกลัวที่สูงนะคะ xenophobia ค่ะ วันนี้ที่เราพูดเกริ่นๆกันไปนะคะคำว่า xenophobia ก็คือโรคกลัวชาวต่างชาติ anglophobia ค่ะ anglophobia ก็คือโรคกลัวคนอังกฤษนะคะ arachnophobia ค่ะ arachnophobia ก็คือโรคกลัว arachno ก็คือ arachnid ก็คือโรคกลัวแมงมุมค่ะนะคะโรคกลัวแมงมุม คนที่กลัวแมงมุมมีจำนวนมากกว่าคนที่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็เสียชีวิตไป น้องเชื่อไหม พี่ฮ้วงอ่านจากหนังสือ Believe It or Not นะคะหนังสือเล่มนั้นดีมากแล้วเขาบอกว่าสังเกตสิทวีปเนี่ยพยัญชนะขึ้นต้นกับลงท้ายมักจะเป็นตัวเดียวกัน ซึ่งจริง ใช่ไหมหรืออะไรอีกอ่ะยุโรป ใช่ไหมนี่ก็เอามาจากหนังสือ Believe It or Not นะคะ ต้องยกยอดให้เขา ต่อไปมีสายที่ 2 นะคะ สายที่ 2 นะคะ น้องๆ คนไหนที่มีคำถามนะคะ น้องๆ สามารถที่จะโฟนอินมาได้นะคะ ที่เบอร์ข้างล่างที่โชว์นี้เลยนะคะ 026295417 นะคะ ในช่วงที่เรารอโฟนอินกันอยู่นะคะ เรามาตอบ SMS นะคะ ที่อาจจะมีน้องๆ เนี่ยนะคะ SMS มาในช่วงนี้มีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ